การลงโปรแกรมใช้งานหลังจากที่เราลง Windows เสร็จนะครับ เราจะต้องลงอะไรบ้าง ต้องไปทำอะไรกับมันบ้างนะครับ ตัวโปรแกรมเราจะหาได้จากไหนนะครับ ตัวโปรแกรมพื้นฐานที่ควรจะต้องมีอยู่ในเครื่อง สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ช่างเอฟพบปะประชาชนนะครับ ช่วงนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้อาจจะกลับมาพบกันบ่อยนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เนื่องจากช่วงนี้อยู่ในช่วงของ โรคโควิดระบาดนะครับ ทำให้หลายๆท่านนะครับ ก็ ทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ work from home ก็ หลายคน เริ่มมีปัญหานะครับ เพราะว่า ก็คือหลายๆคนนะตอนช่วงที่ต้องเข้าออฟฟิศทำงานออฟฟิศเนี่ยก็คือใช้เครื่องบริษัทนะครับ บางทีพอ กลับมาทำงานเองที่บ้านนะครับ บางทีก็หยิบเอาเครื่องของตัวเองไปแย่งของลูกมาใช้บ้างอะไรบ้างเครื่องที่เก็บไว้นานๆบ้างนะครับ พอจะนำมาใช้งานบางทีมันก็ เกิดปัญหาว่าใช้งานไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าเก็บไว้นานไม่รู้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ บางคนก็ถึงขั้นว่าต้องลง Windows ใหม่นะครับ มันก็ คลิปก่อนก็มีแนะนำตัดคลิปเก่านะครับ มาแนะนำว่าวิธีการลง Windows นะครับ แต่ทีนี้มันไม่จบเพราะมันมีหลายเรื่องหลายราวอีกมากมายนะครับ ลง Windows เสร็จแล้ว มันก็ยังไม่สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ มันก็เดี๋ยวคงต้องทำเป็นตอนๆสั้นๆไปให้นะครับ เพราะว่าถ้ายาวมากไปนะครับ เดี๋ยวก็จะงงวุ่นวายไปหมดไม่รู้อะไรบ้างนะครับ เอา ทีละอย่างนะครับ ทีละอย่างแล้วก็เป็นแต่ละตอนก็เอาสั้นๆไปนะครับ ก็จะได้ทำตามนะครับ นี้ทีนี้นะครับ เมื่อเราลง Windows เสร็จนะครับ หน้าตามันก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ หน้าตาอยู่ประมาณนี้ ก็คือมันจะยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ยังไม่มีอะไรเลย ฉะนั้น ตัวโปรแกรมเองนะครับ แม้แต่โปรแกรมพื้นฐานที่มีอยู่ในนี้ก็จะยังไม่มีอะไรเลย ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ เนี่ยเปิด พวกโฟลเดอร์อะไรต่างๆขึ้นมาได้เฉยๆนะครับ ถ้าเรามีเก็บอะไรไว้เราก็จะมีอยู่ในนี้ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีข้อมูลอะไรอยู่ มันก็จะเปล่าๆอย่างเงี้ยนะครับ พวกโปรแกรมใช้งานอะไรต่างๆ มันก็จะยังไม่พร้อมสำหรับการใช้งานนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการ ลงโปรแกรมนะครับ โดยใช้เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ชื่อเว็บ ninite นะครับ เป็นเว็บ app install ก็คือลงพวกโปรแกรมพื้นฐานที่ จำเป็นนะครับสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ในยุคนี้ เครื่องตัวนี้นะครับตัวเว็บตัวนี้เราจะลงได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องต่ออินเทอร์เน็ตไว้นะครับ ต้องต่ออินเทอร์เน็ต ผมเข้าใจว่านะครับในปัจจุบันนี้นะครับ ทุกคนน่าจะมีอินเทอร์เน็ตกันครบอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่า เราจะไม่ได้ใช้บริการรายเดือน แต่ว่าเราก็มีอินเทอร์เน็ตมือถือนะครับ เชื่อมต่อ hotspot อะไรพวกนี้ มันก็ทำได้ง่ายง่ายนะครับ งั้นก็ แนะนำว่าการลงโดยเว็บนี้นะครับ เราก็ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปดูว่า เราจะต้องเลือกอะไรลงมาบ้างนะครับ ตัว Windows 10 นะครับ ผมแนะนำเป็น Windows 10 เพราะว่าก็คิดว่า ยุค ปัจจุบันเนี้ยนะครับ ใครที่ลง Windows น่าจะใช้งาน Windows 10 กันแทบจะครบทุกคนแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้ถึงแม้ว่าจะแนะนำโดย Windows 10 แต่ว่าถ้าจะกลับไปประยุกต์ใช้โดย Windows 7 ก็ ทำได้เหมือนกันนะครับ ไม่แตกต่างกันทำได้เหมือนกัน เพราะตัวเว็บเบราว์เซอร์อะไรต่างๆ ก็จะเหมือนกัน นี้ตัว Windows 10 ถ้าใครลงเวอร์ชั่นที่มันต่ำกว่า 2004 นะครับ น่าจะตรงนี้น่าจะเป็น ID ตัวเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยน่าจะเป็น IE แต่หลังจากเวอร์ชันหลังๆนั้นมาก็จะเป็น Microsoft Edge นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเปิดขึ้นมานะ เราจะเข้าไป Google หรือจะพิมพ์ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ จริงๆเราค้นหาจาก Google นะมันจะง่ายกว่า แต่ถ้าเราจะค้นหาจากตรงนี้ก็ได้พิมพ์คำว่า ninite เลยนะครับ ninite N I N I T E นะครับ แล้วก็ค้นหาเลยนะครับ ตัวเว็บมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เราค้นหาเจอเลย ninite install or update นะครับเนี่ย เราคลิกเข้าไปดูที่เว็บของเขา เราจะเห็นว่ามันจะมีโปรแกรมเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เราก็เลือกถ้าสเปคเครื่องเราแรงๆอ่ะเราจะเลือก อะไรเท่าไหร่ได้ตามใจชอบเลยนะครับ แต่ว่าถ้าสเปคเครื่องของใครที่มันไม่ได้สูงมากนะครับ ก็แนะนำว่าให้เรา ลงเท่าที่จำเป็นนะครับ Google Chrome หลายคนก็ใช้นะครับ จำเป็นต้องใช้ Firefox นะครับอันนี้ให้ผมเลือกเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันเอา Google Chrome กับ Firefox อันนี้คือเว็บเบราว์เซอร์ที่เราจะต้องใช้งานนะครับ พวก media ต่างๆ เหล่านี้นะครับ จริงๆมันตัว Windows 10 อ่ะมันจะมี มาให้อยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องลงเพิ่มก็ได้นะครับ มันก็เพราะถ้าเราลงเพิ่มบางทีมันก็จะไปหนักเครื่องนะครับ ก็ลงเท่าที่จำเป็น มันเพราะว่าที่มันมานะมันก็มีสามารถใช้งานได้อยู่แล้ว หรือว่าถ้าเราไม่ชอบเราจะลงเพิ่มก็ได้นะครับ สมมุติผมเลือกไอจูนไว้สักอันนึงนะครับ เผื่อ จะได้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์อะไรด้วยนะครับ ตัวแตกไฟล์นะครับ โปรแกรมแตกไฟล์ WinZip กับ WinRAR นะครับ เลือกเป็นทั้งสองอันก็ได้ อันนี้ TeamViewer นะครับเผื่อนะครับใคร work from home เนี่ยอาจจะจำเป็นจะต้องรีโมทนะครับ จากอีกที่ไปอีกที่หนึ่งนะครับ Image Burn นะครับ ถึงแม้ว่าเครื่องใครจะมีเครื่องเล่น CD นะครับ DVD แต่คิดว่าไม่น่าจะได้ใช้งานแล้วนะครับ ไม่เลือกก็ได้ หรือว่าใครจะเลือกก็ติ๊กเอานะครับ ถ้าไม่เลือกก็ติ๊กออก นะครับ โปรแกรมเปิดรูปภาพเนี่ย พวกนี้นะจริงๆในเครื่องก็มีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไม่อย่างที่บอกไม่จำเป็นก็ไม่ต้องลงนะครับ เพราะว่ามันหนักเครื่องเปล่าๆพวกโปรแกรม PDF เหล่านี้นะครับ ถ้าใครจำเป็นต้องใช้ก็ลงนะครับ แต่ว่าในเว็บเบราว์เซอร์ต่างๆที่มันมีมาในยุคปัจจุบันนี้มันสามารถเปิดดูได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของโปรแกรมพื้นฐานที่จำเป็นจะต้องมีในเครื่องนะครับ เมื่อเราเลือกได้แล้วนะครับ เรามาตรงนี้นะครับ Get your ninite นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยเรา พอเราคลิกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะโชว์ว่ามีกี่ โปรแกรมนะครับ มีกี่อันที่เราจะต้องลงไป เมื่อกี้ผมเลือกมาอยู่แค่นี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 6 อันนี้นะครับ นี้มันดาวน์โหลดให้เราไปแล้วนะครับ ดาวน์โหลดให้แล้ว เราเปิดไฟล์ดูก็ได้นะครับ หรือคลิกตรงนี้มันจะรันให้เราเลยแล้ว ตอนนี้มันกำลังดาวน์โหลด Firefox นะครับ ตัวนี้เราปิดไปเลยก็ได้นะครับ เพราะโปรแกรมมันเริ่มวิ่งทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้มันกำลังดาวน์โหลด Firefox พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บมันก็จะติดตั้งให้เรานะครับ อันนี้เร็วช้าก็ขึ้นอยู่กับ speed อินเทอร์เน็ตของเราด้วย ขึ้นอยู่กับสเปคของเครื่องเราด้วยนะครับ แล้วก็รอไป ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ไม่นานเท่าไหร่ ก็สะดวกดีนะครับ การใช้งานกับเว็บนี้นะครับ มันสะดวกดี ตรงที่เราไม่ต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมมาทีละโปรแกรมนะครับ จริงๆ ระหว่างที่มันลงเนี่ย เราสามารถลงโปรแกรมอื่นๆ ไปพร้อมๆกันได้นะครับ อย่างเช่นอาจจะลงพวก Photoshop พวก Microsoft Word Excel อะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ แต่ว่า เดี๋ยวจะงงนะครับ ก็เลยทำให้ดูทีละอย่างนะครับ ก็ระหว่างที่มันลงโปรแกรมเนี่ย แล้วก็รอไปก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่า Firefox นะครับ ลงเสร็จไปแล้วนะครับเนี่ย Firefox ลงให้เราเสร็จแล้ว ตอนนี้กำลังลง Google Chrome อยู่นะ ก็รอต่อไปเรื่อยๆ มาถึงตอนนี้ก็ Google Chrome ก็ลงเสร็จไปแล้วนะครับ โปรแกรมแตกไฟล์อย่างโปรแกรม WinRAR นะครับ ก็ ผ่านไปแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังลงตัว iTunes อยู่นะครับ ก็รอต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะครบที่เราเลือกไว้ ถ้าใครใช้อินเทอร์เน็ตที่เป็นสายแลนนะครับ โอ้โห เสียงมอเตอร์ไซค์ดังมาก ถ้าใครใช้อินเทอร์เน็ตที่เป็นสายแลนนะครับ มันก็จะอาจจะเร็วกว่านี้นิดหน่อยนะครับ คือเป็น Wi-Fi ก็ ไม่ช้ากว่ากันเท่าไหร่หรอก แต่ว่าถ้าใครใช้ จากสมมุติว่าต่อ hotspot จากมือถือนะครับ มันก็อาจจะช้าหน่อยนะ แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตของเราด้วย ตอนนี้ iTunes ลงเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เห็นว่ากำลังลงตัว TeamViewer นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน15 มั้งตัวนี้นะครับ เป็น TeamViewer นะครับ ก็คือโปรแกรมสำหรับรีโมท ไปควบคุมงานนะครับ จากอีกเครื่องหนึ่งไปอีกเครื่องหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ พอลง TeamViewer เสร็จนะครับ ก็คือหมดแล้วจบเลยนะครับ finish แล้วเนี่ย ตัวนี้ก็คือเราเลือกไว้แค่นี้นะครับ อันนี้ก็คือจบแล้วนะครับ นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับโปรแกรมพื้นฐานนะครับ พื้นฐานที่ จำเป็นจะต้องมีอยู่ในเครื่องนะครับ ที่เราคิดว่าจำเป็นนะครับ ก็คือการลงโปรแกรมทุกอย่าง แนะนำให้เราลงเท่าที่เราจำเป็นจะต้องใช้งานจริงๆนะครับ การลงเผื่อไว้เยอะๆ บางทีมันทำให้เครื่องเราหนักมันอืดนะครับ อาจจะทำให้เครื่องเราทำงานช้าได้ อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนของโปรแกรมพื้นฐานนะครับ แต่ว่าถ้าอย่างตัวโปรแกรมอื่นๆ อย่างเช่นพวก Photoshop หรือพวก Microsoft Word อะไรพวกนี้นะครับ Microsoft Office นะครับ พวก Word พวก Excel อะไรพวกนี้ นะครับ ต้องลงแยกอีกต่างหากนะ วันนี้แนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือถ้าใครไม่ลงจากเว็บนี้นะครับ ก็จะต้อง มาไล่ดาวน์โหลดมาทีละตัวทีละตัวนะครับ ซึ่งมันอาจจะช้ากว่านี้เยอะมาก นี่ก็คิดว่านะครับ การแนะนำในวันนี้ก็น่าจะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ แล้วก็หลายๆท่านที่ ได้ถามเข้ามานะครับ เดี๋ยว เอาไว้จะพยายามอัปเดตให้ต่อเนื่องนะครับ ให้ทันช่วงนี้นะครับ วันนี้คงต้องพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ